สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ วิชาการงานอาชีพของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการปลูกไม้ประดับนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือการงานอาชีพหน้าที่ 40 แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยจ้า
การปลูกไม้ประดับอย่างที่หนึ่งนะคะ คือการปลูกฤาษีผสมค่ะ ฤาษีผสมเป็นพืชคลุมดินมีหลายชนิด แต่ละชนิดจะมีใบที่มีสีสันสวยงาม เช่น สีเขียว สีม่วง สีแดง และสีน้ำตาลนะคะ ใบจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจขอบใบจัก นิยมใช้ตกแต่งสวนหย่อมนะคะ และอาคารสถานที่ต่างๆ การขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้มา ยอดมาขยายพันธุ์ต่อนะคะ ต้นฤาษีผสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ต้นฤาษีผสมเหมือนกันนะคะ ตัดยอดมาเพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์ต่อ อันนี้ก็ นี่ใบของเขาก็จะคนละสีคนละลายกันนะคะ อันนี้ที่เราเคยเห็นนะคะ ที่เราเห็นบ่อยก็จะมีต้นนี้ ใบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เรามาใหม่นะคะฤาษีผสมลายไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายพันธุ์กันเลยค่ะ เมื่อเราได้ยอดมาแล้วนะคะ เราก็เตรียมดินใส่กระถาง อันนี้จะเป็นกระถางประมาณ3นิ้วนะคะ นี่ค่ะ กระถาง3นิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะนำมาขยายพันธุ์โดยการปักชำยอดนั่นเองนะคะ ก็เตรียมดินไว้เลยนะคะ นี่ก็จะนำร่องด้วยไม้นะคะ ไม้แหลมหรือกิ่งไม้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมนำร่องให้เขาหน่อยนะคะ แล้วก็นำเนี่ยค่ะ ยอดที่เรา ที่จะนำมาขยายเราจะใช้ตัวนี้ก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำ ตัวยอดที่เราจะนำมาขยายพันธุ์ต่อลงในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นำร่องให้เขาหน่อยนะคะ นี่แล้วก็นำเนี่ยค่ะ ยอดที่เราตัดไว้นะคะ ใบตรงนี้ข้างล่างเราสามารถเด็ดทิ้งไปได้นะ นี่นะคะ เด็ดทิ้งออกไปได้เลย นี่เราก็จะเหลือแต่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย หรือใครจะแยกเป็นอีกกระถางหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดู เต็มๆว่า กิ่งสองกิ่งกำลังดีนะคะ ทำการปักชำเหมือนเมื่อกี้เลย ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม ปักชำยอดง่ายมากๆเลย ทั้งกิ่งทั้งยอดได้หมดเลยนะคะ ของต้นฤาษีผสม เขาเป็นต้นที่เกิดง่ายมากเลยนะคะ เกิดง่ายขึ้นง่าย โตเร็วด้วยนะคะ ต้องคอยตัดตกแต่งกิ่งให้เขา ถ้าต้นฤาษีผสมเนี่ยเขาจะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะชอบน้ำมากเลย ถ้าเกิดวันไหนที่ไม่ได้รดน้ำเขานะคะ ดินแห้งเนี่ยจะทำให้ต้นใบของเขาเนี่ยเหี่ยวได้ แต่ถ้าเรารดน้ำไปนะคะ เมื่อใบเหี่ยวเขาก็จะกลับมาฟื้นฟูกลับมา เปล่งปลั่งสวยงามเหมือนเดิมนะคะสำหรับต้นฤาษีผสม นี่นะคะ เราก็ ลงไปเลยนะคะ ที่เรา เดี๋ยวจะเอาใบล่างนี้ออกนิดนึงนะคะ จะเอาประมาณสัก2กิ่ง กำลังดีกำลังสวย ก็นำร่องให้เขาเลย เปิดทางให้เขาหน่อยนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยกิ่งที่เราตัดเอาไว้ค่ะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิด เอาดินเนี่ยค่ะ กบ บีบให้เข้ามานะคะ ง่ายๆนะคะ วิธีการขยายพันธุ์เขา ร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นฤาษีผสมนะคะ
2นะคะ การปลูกพลูด่าง พลูด่างนะคะเป็นไม้เลื้อย ใบมีลักษณะเป็นรูปหัวใจ สีเขียวสด สลับกับสีเหลืองนวล ต้นมีลักษณะอ่อนช้อย พลูด่างนะคะเป็นพืชที่มีรากอากาศ จึงเจริญเติบโตได้ดีทั้งในดินและในน้ำ สามารถปลูกได้ทั้งในกระถางที่มีดิน แจกันมีน้ำ และแปลงปลูก ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ
พลูด่าง พลูด่างเป็นไม้เลื้อย มีลักษณะเป็นรูปหัวใจสีเขียวสด สลับกับสีเหลืองนวล ต้นมีลักษณะอ่อนช้อย ถ้านำมาปลูกใส่กระถางแขวนให้ห้อยย้อยจะสวยงามมาก พลูด่างเป็นพืชที่มีรากอากาศ เจริญเติบโตได้ดีทั้งในดินและในน้ำ ถ้าตัดต้นมาชำในแจกันหรือขวดก็สามารถเจริญเติบโตได้ วัสดุและอุปกรณ์ 1. กิ่งพลูด่าง 2. ดินร่วนสำหรับปลูก 3. บัวรดน้ำ 4. กรรไกรตัดกิ่ง ขั้นตอนการปลูกพลูด่างในดิน 1. ขุดพลิกหน้าดินไว้ประมาณ 1 สัปดาห์เพื่อฆ่าเชื้อโรค 2. เตรียมกิ่งพลูด่างที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป โดยตัดให้มีความยาว 15-20 เซนติเมตร 3. รดน้ำให้ดินนุ่มแล้วนำพลูด่างปักลงในดิน 4. รดน้ำเช้าและเย็น 5. พรวนดินและใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกสัปดาห์ละ1ครั้ง การดูแลรักษา 1. รดน้ำทุกวันเช้าและเย็น 2. พรวนดิน 3. กำจัดวัชพืชเป็นประจำ 4. ใส่ปุ๋ยสัปดาห์ละครั้ง นักเรียนครับ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นสิ่งมีชีวิต ต้องการได้รับการดูแลและบำรุงรักษา เช่น รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช ถ้าต้องการมีต้นไม้สวยๆ ไว้ประดับตกแต่งบ้าน หรือนำไปจำหน่าย ก็อย่าลืมดูแลบำรุงรักษาให้ดีนะครับ
ต่อไปนะคะ การปลูกว่านกาบหอยแครงแคระค่ะ ว่านกาบหอยแครงแคระนะคะ เป็นพืชคลุมดินใบเดี่ยว ออกเรียงสลับเป็นกาบหุ้มรอบต้น มีใบเป็นรูปหอก ปลายใบนะคะ แหลม โคนตัด ขอบใบเรียบ แผ่นใบหนา ด้านบนสีเขียวเข้ม ส่วนด้านล่างนะคะ ใต้ใบสีม่วงแดง ไม่มีก้านใบ ช่อดอกออกที่ซอกใบ ชอบแสงแดดปานกลาง ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพอดการ์เด้นนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นกาบหอยนะคะ เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถเป็นไม้ประดับได้แล้วก็เป็นสมุนไพรชั้นดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกิ่งของเขานะคะ มาปักชำกันเลยค่ะ ต้นกาบหอยนะคะ เพื่อนๆสามารถปลูกในกระถางก็ได้ เป็นพืชคลุมดินก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราเลือกกิ่งของเขานะคะ มาปลูก ต้นกาบหอยนี่สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ใบข้างในจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนใบข้างนอกก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลย เดี๋ยวเราได้กิ่งของเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาปลูกกันเลยค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้นะคะ หลังจากที่เราได้กิ่ง ของว่านกาบหอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกกิ่งที่สามารถปลูกในกระถางได้นะคะ สามารถปักชำก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตัดใบอีกส่วนหนึ่งนะคะออกไป แล้วก็ ใช้วิธีการปลูกลงในกระถางกันค่ะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆกระถางนะคะเพื่อนๆสามารถใช้กาบมะพร้าวนะคะรองก้น ไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเก็บความชื้นของน้ำ ส่วนดินนี่ก็เป็นดินที่ผสมกับมูลสัตว์ที่เราผสมกันไว้นะคะ ดินแล้วก็มูลสัตว์แล้วก็มะพร้าวสับค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวก็นำกิ่งนะคะ นี่ของ ว่านกาบหอยนะคะ ลงปลูกได้เลย ถ้าก้านแบบยาวๆแบบนี้เพื่อนๆสามารถตัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวตายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ปลูกบอกเลยว่าปลูกเป็นง่ายมากเลยนะคะ ว่านกาบหอยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปนะคะ ว่านกาบหอยนี่นะคะ เป็นต้นไม้ประดับที่สวยงามมากนะเลยนะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆปลูกกัน นะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีเปลือกไข่นี้นะคะโรยลงไปเลยนะคะ เปลือกไข่เนี่ยเขาจะช่วยให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ เพราะเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีแคลเซียมนะคะ ช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วก็รากเจริญเติบโตด้วยดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆปลูกเสร็จเนี่ยช่วงแรกๆก็วางไว้ที่แสงแดดลำไรนะคะร่มๆก่อนนะคะ ค่ะวิธีปลูกว่านกาบหอยแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ
การใช้กระบวนการที่มีประสิทธิภาพในการปลูกไม้ประดับ จะช่วยประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย และได้ผลงานที่มีคุณภาพ การปลูกไม้ประดับนะคะ ให้เจริญเติบโตและมีผลผลิตที่ดี ต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูก และการดูแลรักษา รู้จักเลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ในการทำงานให้เหมาะสมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้ดูคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกไม้ประดับกันนะคะ ว่าจะต้องใช้วัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้าง ขั้นตอนการปลูกและการดูแลรักษาไม้ประดับของเรา วันนี้เราไม่มีใบงานส่งนะคะ ให้นักเรียนลงชื่อเข้าเรียนในไลน์กลุ่มเหมือนเดิม คุณครูทำโน้ตไว้ให้ และเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ